กว่า 12 ทศวรรษจากจุดเริ่มต้น การสถาปนากรมคลองขึ้น สู่กรมทดน้ำ จนเปลี่ยนผ่านเป็นกรมชลประทานที่ไม่เคยหยุดนิ่งในการดำเนินงานพัฒนาแหล่งน้ำ บริหารจัดการน้ำ เคียงข้างประชาชนชาวไทยมาอย่างยาวนาน กรมชลประทานมีเป้าหมายการดำเนินงานตามภารกิจหลักภายใต้ยุทธศาสตร์กรมชลประทาน 20 ปี ซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติในการพัฒนาแหล่งน้ำ เพิ่มพื้นที่ชลประทาน การบริหารจัดการน้ำ การป้องกันและบรรเทาภัยอันเกิดจากน้ำอย่างเหมาะสม การเสริมสร้างการมีส่วนร่วมในการพัฒนาแหล่งน้ำ สู่การเป็นองค์กรอัจฉริยะ เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานให้บรรลุเป้าหมายการเป็นองค์กรอัจฉริยะที่มุ่งสร้างความมั่นคงด้านน้ำ Water Security เพิ่มคุณค่าการบริการภายในปี 2580 ตามยุทธศาสตร์กรมชลประทาน 20 ปี ในกรอบระยะเวลาดำเนินการแบ่งออกเป็น 4 ช่วง กรมชลประทานกำหนดโรดแมปการดำเนินงานแต่ละช่วง เป็นเข็มทิศนำทางเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จการพัฒนาประเทศให้บรรลุเป้าหมาย ความสำเร็จของเฟสแรกในช่วงระยะปี 2561 ถึง 2565 มีผลงานโดดเด่นเป็นการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยี ทั้งการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะ Smart Water Operation Center หรือ SWOC ทำให้สามารถตัดสินใจบริหารจัดการน้ำได้อย่างถูกต้อง แม่นยำ รวดเร็ว ทันเหตุการณ์ รวมทั้งการแจ้งเตือน และช่วยเหลือพื้นที่ประสบภัยได้อย่างรวดเร็ว การมีระบบเชื่อมโยงแสดงผลแบบเรียลไทม์ การมีเทคโนโลยีที่สามารถแปลงข้อมูลเชิงลึกสำหรับการวิเคราะห์ และตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาด การมีแบบจำลองเพื่อการตัดสินใจด้านชลประทาน และการมีแอปพลิเคชันแสดงข้อมูลด้านน้ำแบบเรียลไทม์ที่มีพื้นฐานจากระบบดิจิทัล ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำและเพิ่มพื้นที่ชลประทาน มีโครงการพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ ขนาดกลางและขนาดเล็ก ที่ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จหลายโครงการ กระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ สามารถเพิ่มปริมาณน้ำเก็บกักได้รวม 1,292.5 ล้านลูกบาศก์เมตร และเพิ่มพื้นที่ชลประทานได้ 1.94 ล้านไร่ ปี 2565 ปัจจัยความสำเร็จของกรมชลประทาน นอกจากความมุ่งมั่น และการรวบรวมพลังขับเคลื่อนการทำงานภายใต้ RID Team แล้วยังมีปัจจัยสำคัญคือความสำเร็จในการสร้างเครือข่าย และการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ควบคู่กับการพัฒนาองค์ความรู้ ระบบงาน เทคโนโลยีเพื่อการชลประทาน และศักยภาพของบุคลากร ด้วยการสานพลังจากทุกฝ่าย ภายใต้แนวคิด RID One for All ช่วยในการขับเคลื่อนงานให้บรรลุผลได้ตามเป้าหมาย ก้าวสู่ทศวรรษที่ 13 ในปี 2566 ได้อย่างมีเสถียรภาพ แผนปฏิบัติราชการระยะ 5 ปี ในเฟสที่ 2 ของยุทธศาสตร์กรมชลประทาน เพื่อมุ่งสู่การเป็นองค์กรอัจฉริยะที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ด้วยการพัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัล ให้ครอบคลุมทุกภารกิจ อาทิ ระบบ IoT ควบคุมระบบชลประทานทั้งระบบ การเป็นศูนย์กลางควบคุมและบริหารน้ำระบบอัจฉริยะ ก่อสร้างระบบชลประทานด้วยนวัตกรรมขั้นสูง พัฒนาองค์กรให้สามารถตอบสนองต่อความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ลดขั้นตอนในการปฏิบัติงาน ให้บุคลากรสามารถตัดสินใจได้มากขึ้น และสามารถทำงานเป็นทีม ด้วยเป้าหมายและความรับผิดชอบของทีมอย่างเข้มแข็ง 121 ปี กรมชลประทาน จะก้าวสู่อนาคต สู่ทศวรรษใหม่อย่างเข้มแข็งและสง่างาม จะพัฒนาทักษะของบุคลากร ให้มีความรู้ความสามารถ ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก สามารถขับเคลื่อนภารกิจการบริหารจัดการน้ำของประเทศ ทั้งในมิติเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ ไม่ใช่แค่พัฒนาแหล่งน้ำ ไม่เพียงบริหารจัดการน้ำ กรมชลประทานมีความมุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนภารกิจขององค์กร ให้ครอบคลุมในทุกมิติ เพื่อร่วมเป็นหนึ่งขององค์กรภาครัฐที่เป็นรากฐานของการสร้างเศรษฐกิจที่มั่นคง เพื่อเป้าหมายสูงสุดคือความสุขที่ยั่งยืนของประชาชน